พามาดูที่ DCG นะครับ ตอนนี้ดูเหมือนจะมีปัญหาหนัก เพื่อนๆต้องจับตาดู factor นี้ให้ดีด้วยเหมือนกันนะครับ อย่าเพิ่งชะล่าใจนะครับ ล่าสุดเนี่ย DCG มีรายงานเรื่องของการขาย Ethereum นะครับ ที่ถือโดย Grayscale นะ Grayscale Ethereum Classic Trust Share 755K นะครับ แต่ว่าไม่ได้เอาอย่างนี้ Ethereum จะร่วงใช่ไหม ไม่ใช่นะเขาขายแบบ OTC นะ เขาไม่ได้ขาย on the counter เพราะฉะนั้นเขาไม่ได้ นั้นตลาดมันไม่ได้ dump ใส่ตลาดนะเพื่อนๆ มันก็อาจจะไม่ได้ราคาชะลูดมากนัก แต่ว่าเหนือสิ่งอื่นใดเนี่ย OTC เห็นไหม มันคือสัญญาณที่ไม่ค่อยดี มันคือสัญญาณที่มันเหนื่อยๆนะ อาจจะต้องไปอุ้ม Genesis แล้วไม่ค่อยไหวหรือเปล่านะ งั้นเพื่อนๆต้องจับตามองดีๆนะ มันจะมีผลกระทบต่อไอ้ Grayscale Bitcoin Trust เลยหรือเปล่าว่ามันเป็นเทือกเดียวกันหมดเลย แล้วผมบอกได้เลยว่าถ้ามันมีปัญหากับ Grayscale Bitcoin Trust เนี่ย เอฟเฟกต์มันจะยิ่งใหญ่กว่านี้นะ เอฟเฟกต์มันจะยิ่งใหญ่กว่านี้ มันจะมีปัญหา ผมบอกเลยมันมีปัญหา มันจะไม่ใช่อย่างที่คิดนะ เพราะมันเป็นกองทุน Bitcoin ที่ใหญ่ที่สุด ในโลก ถ้ามันทุกวันนี้มันก็ยังไม่โปร่งใส มันยังไม่รู้เลยมันมี Bitcoin ครบหรือเปล่า แล้วถ้ามันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย มันไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะ มันไม่ค่อยสวย ยังไงเป็นภาพที่ไม่ค่อยดีกับวงการด้วยแหละนะ กับการที่DCG จะล่มนะ ถ้า DCG เป็นอะไรไป แล้ว DCG มันก็มีส่วนเกี่ยวข้องกับหลายๆหลายๆที่นะครับ โดยเฉพาะยิ่ง Coindex เอง DCG ก็ไปถือเป็นเจ้าของ Coindex ด้วยนะ แล้วก็หลายๆบริษัทที่ดังๆใน space อะ ไม่ขี้หมูขี้หมามันต้องเหนื่อยอะนะ มันต้องเหนื่อยคือมันต้องมีคนมาซื้อต่อ แต่ที่คนมาซื้อต่อณเวลาอย่างเงี้ยใครจะมาซื้อไหวอะนะ ทุกๆบริษัทที่ DCG ไปถือมันโดนกดราคาเละอยู่แล้วนะ space มันจะโดนตีมูลค่าต่ำลงไปมากกว่านี้นะ อันนี้คือสิ่งที่ ผมคิดไว้แล้วแบบโปรเจกต์ไหนที่ DCG ไปยุ่งเนี่ยมันอาจจะมีการร่วงได้หรือเปล่านะ เพื่อนๆจับตาประเด็นนี้ให้ดีๆนะครับ เรื่องของข่าวนี้เพิ่งมาล่าๆเลยนะ ผมก็เลยพยายามตั้งแต่ตอนเพิ่งมาตอนเช้ามืดเองนะครับ งั้นการขายตัว 755K Worth of Grayscale Ethereum Classic เนี่ย น่าสนใจนะ ก็เริ่มขาย ถึงจะเป็น Ethereum Classic ก็ตามเนี่ย มันคือการขายบางอย่างแล้วอะ <laughs> เข้าใจป่ะ การขาย มันไม่ใช่ Ethereum นะ Ethereum Classic Trust นะ มันคือการขายบางอย่างแล้ว หมายว่ามันเริ่มอยู่ไม่ค่อยได้นะครับ แล้วมันใช้ไอ้ฝั่ง Grayscale ขายด้วยไง Grayscale ขายเนี่ย อันนี้คือสิ่งที่น่าจับตามอง ไม่ได้บอกว่าตอนนี้เขามีปัญหาหนัก แต่ว่าเขาต้องไปอุ้ม Genesis ไง แล้วมันหาทางออกไม่ได้เนี่ย อันนี้คือต้องดูต่อไปนะครับ